น่าสงสารนะหนูนะเกิดมาพ่อแม่จนก็ต้องเหนื่อยอย่างนี้เลยนะ
ดูสภาพสิแกจะโง่ไปกัดก้อนเกลือกินกับคนจนๆทำไมฮะ
พี่ขอโทษนะ พี่ไม่คู่ควรกับเดีย
หนูเสียใจ หนูไม่ดีเหมือนลูกลุงกรณ์ใช่ไหมแม่
พี่สงสารลูกจังเลย ต้องมาโดนคนดูถูกแบบนี้
เอ้า พ่อกับแม่เก็บร้านแล้วเหรอ
ใช่ลูกวันนี้ขายดีนะลูกค้าเยอะของหมดเกลี้ยงเลย
แบบนี้เราก็รวยได้เลยใช่ไหมพ่อ
แน่นอน
หิวไหมลูก เดี๋ยวแม่ทำอะไรให้กินนะ
ยังค่ะ พ่อกับแม่ไปพักเถอะเดี๋ยวหนูทำความสะอาดร้านให้เอง เสร็จแล้วเดี๋ยวหนูไปทำข้าวให้กินนะ
นี่กวาดพื้นเหรอ โอ้โห น่าสงสารนะหนูนะ เกิดมาพ่อแม่จนก็ต้องเหนื่อยอย่างนี้เลยนะ
ตอนนี้ร้านปิดแล้วนะครับคุณกรณ์ ของขายหมดเกลี้ยงเลย
อ้าวเหรอโหว่าจะสั่งข้าวซะหน่อยเปลี่ยนซะละ เฮ้ยเออนี่หนูดาเล้งหนูต้องอดทนให้มากๆนะลูกเพราะว่าคนเราเนี่ยเกิดมาต้นทุนมันไม่เท่ากัน อย่างหนูเนี่ยเรียนเมืองไทยใช่ไหมส่วนลูกของลุงก็เรียนเมืองนอกเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาเรียนจบเขาจะกลับมาเมืองไทยอาจจะได้ทำงานเงินเดือนเป็นแสนส่วนหนูที่เป็นลูกแม่ค้าก็คงจะรับช่วงต่อจากพ่อแม่เนาะเป็นแม่ค้าตลอดไป น่าสงสารจัง
งั้นหนูก็จะตั้งใจเรียนแล้วก็หางานดีๆทำ จะได้มีเงินมาดูแลพ่อกับแม่ค่ะ
อืมปากดีนะ หนูเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
นี่
เอ้ยอย่านะจะต่อยเหรอ <laughs> ไม่ได้กินหรอก
เดียจะมาห้ามพี่ทำไม เดียทนให้ไอ้แก่นั้นมาดูถูกลูกเราทุกวันได้เหรอ
เรื่องแบบนี้ใช่ว่าเราจะไม่เคยเจอ พี่จำไม่ได้หรอ
เนี่ยเหรอแฟนเธอ เรียนจบอะไรมา ทำงานทำการอะไร มีบ้านมีรถไหม แล้วเงินในบัญชีมีเท่าไหร่
ผมเรียนรามกำลังจะจบครับ ตอนนี้ผมเช่าห้องอยู่เพราะบ้านอยู่ต่างจังหวัดนะครับ และครอบครัวผมก็ไม่ได้รวยอะไรหรอกครับ ตอนนี้ผมก็ต้องทำงานพิเศษเพื่อหาเงินเรียนเอง
พี่ฝน พี่กันเขาขยันมากเลยนะคะ
ขยันแล้วไง ดูสภาพสิ ขยันให้ตายก็ไม่รวยหรอก แกจะโง่ไปกัดก้อนเกลือกินกับคนจนๆทำไมฮะ
แต่เดียรักพี่กัน เดียพร้อมจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเขาค่ะ แล้วเดียก็จะทำให้พี่ฝนเห็นว่าเดียเลือกคนไม่ผิด
แกมันอวดดี ทำไมไม่ฉลาดเลือกแบบฉันฮะ ดูแฟนฉันสิว่าเขารวยขนาดไหน จัดงานแต่งที่โรงแรมห้าดาวเพื่อนฝูงก็มีแต่สังคมชั้นสูงทั้งนั้น
นั่นมันชีวิตของพี่ นี่ชีวิตเดีย เดียขอเลือกเองค่ะ
งั้นแกก็ไม่ต้องไปงานแต่งฉัน ฉันอายเพื่อน ว่ามีน้องไม่รักดี
เดียไม่ไปก็ได้
พี่ขอโทษนะ พี่ไม่คู่ควรกับเดีย
เราจะรักใครสักคน เราเลือกที่อะไรล่ะคะ รูปร่างหน้าตา ฐานะ หรือว่านิสัยใจคอ
ถึงพี่จะไม่มีเงินมีทอง แต่พี่จะซื่อสัตย์ และมีแค่เดียคนเดียว พี่จะขยัน จะไม่ทำให้เดียต้องน้อยหน้าใครนะ
นี่แหละที่เดียต้องการ แล้วยังครั้งก่อนอีก วันนี้ขายได้เกือบหมื่นแน่
<laughs>
จากร้านรถเข็นเล็กๆในที่สุดเราก็มีวันนี้นะ
ตอนนี้เรามีเงินเก็บในบัญชีเป็นแสนแล้วนะ ลูกเราคลอดออกมา เราก็คงจะไม่ลำบากกันแล้วล่ะ เดี๋ยวเดียไปอาบน้ำแต่งตัวนะ พี่จะพาเดียไปซื้อทองรับขวัญลูก
อืมจ้ะ
<laughs> อยากให้พี่สาวเดียมาเห็นเราตอนนี้นะ เขาจะได้รู้ว่าเราทำได้
เดียไม่สนคำพูดของคนอื่นหรอก รู้แค่ว่าเรามีเงินมีกินมีใช้ เวลาป่วยไข้ก็มีเงินไปหาหมอก็พอแล้ว
แต่พี่เขาเคยดูถูกเรานะ
ก็ช่างเขาปะไร แค่พี่กันรักแล้วก็ซื่อสัตย์กับฉัน แค่นี้เดียก็มีความสุขแล้ว
<laughs>
นี่ร้านของแกเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็ยังดู เล็กๆอยู่เลยเนอะ
ถึงเป็นร้านเล็กๆ แต่มันก็เป็นธุรกิจของเราเอง แล้วพี่ฝนล่ะคะ สบายดีไหม ดูผอมไปนะ ไม่สบายหรือเปล่า
ผัวแกเขารักแกดีไหม
ค่ะ เงินทุกบาททุกสตางค์ พี่การเขาให้เดียเก็บทั้งหมดเลย
แต่ก็ ยังดูไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
แต่ฉันก็มีความสุขดีค่ะ แล้วพี่ฝนล่ะ พี่กับแฟน สบายดีนะ
แฟนพี่เขามีเมียน้อย เลขาหน้าห้องเขานั่นแหละ นี่ ฉันเลือกคนผิดหรือเปล่า ฉันเลือกคนรวย แต่เขาไม่ให้เกียรติฉันเลย บางที แกอาจจะเลือกคนได้เก่งกว่าฉัน
ขอบใจนะเดียที่เตือนสติพี่
ถ้าเดียเอาคำพูดของคนอื่นเป็นใหญ่ เราคงไม่มีวันนี้หรอกพี่
นั่นสินะ ตอนนี้เรามีดาริง เรามีงานทำ เราหาเงินได้กันทุกวัน ถึงแม้จะเป็นแค่ร้านอาหารตามสั่งเล็กๆแต่เราก็มีความสุข พี่สงสารลูกจังเลย ที่ต้องมาโดนคนดูถูกแบบนี้
ปล่อยให้ลูกได้เรียนรู้ ลูกจะได้เติบโต หน้าที่ของเราคือคอยเคียงข้างและให้กำลังใจเขาค่ะ ตาเลี้ยง ร้องไห้ทำไมลูก
หนูเสียใจ หนูไม่ดีเหมือนลูกลุงกรณ์ใช่ไหมแม่
ดาริง ใครเขาจะดีแค่ไหน มันไม่ได้สำคัญกับพ่อกับแม่เลยลูก เพราะเขาไม่ใช่ลูกพ่อกับแม่ พ่อขอแค่ให้หนูตั้งใจเรียน ตั้งใจพัฒนาตัวเองให้ดีก็พอ
ไม่ต้องเอาชีวิตเราไปเปรียบเทียบกับใครหรอกลูก ไม่ว่าลูกจะเป็นยังไง ลูกก็จะเป็นลูกที่พ่อกับแม่ภูมิใจเสมอ
พ่อคะแม่คะ หนูเรียนจบแล้วนะ ได้งานทำแล้วด้วย
เก่งมากเลยดาริง
<laughs> ก็แค่จบเมืองไทย <laughs> จะสู้ลูกฉันได้ยังไงจบเมืองนอก นี่จะบอกอะไรให้นะ ลูกฉันกำลังจะกลับมา และเขาก็จะกลับมาทำงานที่เงินเดือนสูงกว่าเธออย่างแน่นอน <laughs>
ยินดีด้วยนะคะคุณลุง แต่หนูชอบอยู่กับพ่อแม่มากกว่า ถ้าต้องไปต่างประเทศเนี่ย หนูก็คงอดคิดถึงพ่อกับแม่ไม่ได้หรอกค่ะ หนูชอบชีวิตแบบนี้มากกว่า
ปากดี
คุณกรณ์ ขายบ้านทำไมคะ จะย้ายไปอยู่กับลูกที่เมืองนอกเหรอคะ
ไม่ต้องมาพูดดีกันเลยนะ นี่พวกแกจะมาเยาะเย้ยฉันเหรอ ที่ลูกมันไม่กลับมาหาฉันนะ
ไม่นะคะ ฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย
ลูกไม่กลับมาก็ช่างเขาสิครับ แล้วทำไมคุณกรณ์ต้องขายบ้านด้วย
ก็ฉันไม่มีเงินแล้วอะ ฉันเอาเงินเกษียณ ไปส่งลูกเรียนจนหมด หวังว่ามันจะกลับมา แต่สุดท้ายมันก็ไม่มา
แล้วคุณกรณ์ไปอยู่ที่ไหนล่ะคะ
ถ้าขายได้ก็ คงไปหาเช่าเขาอยู่อะ
ยังไงก็แวะมากินข้าวที่ร้านฉันนะคะ
ฉันไม่ไปฉันไม่หิว
ไปเถอะค่ะ เดี๋ยวหนูเลี้ยงเอง
หนูจะเลี้ยงข้าวฉันเหรอ
ค่ะ วันนี้เงินเดือนหนูออก ไปฉลองด้วยกันนะคะ
นี่ หนูไม่รังเกียจไม่โกรธฉันเหรอที่ฉันเคยพูดจาไม่ดีกับหนูไปอ่ะ
ไม่โกรธค่ะ แค่น้อยใจนิดนึง แต่ตอนนี้ไม่น้อยใจแล้วค่ะ ไปกันเถอะค่ะลุงกรณ์
เดีย คุณพูดถูกนะ
เรื่องอะไรคะ
ก็เรื่องที่ว่าอย่าไปสนใจคำพูดของใคร เพราะมันจะทำร้ายตัวเราเอง
ค่ะ เราควรหันกลับมาดูแลและพัฒนาตัวเองค่ะ
ใช่ และเพราะข้อคิดนี้แหละ ที่ทำให้เราสำเร็จอย่างทุกวันนี้ ไป อย่าเอาคำพูดคนอื่นมากำหนดชีวิตตัวเอง ชีวิตเราเราต้องเป็นคนกำหนดเอง จงจำไว้ อย่าให้ค่าน้ำลายของคนอื่น เพราะเขาไม่ได้หาเงินมาเลี้ยงดูเรา
วันนี้เงินเดือนหนูออกเรามาฉลองด้วยกันนะคะ อัพหน่อยห้าสี่สามสอง
ค่ะ วันนี้เงินเดือนหนูออก เราไปฉลองด้วยกันนะคะ
อะไรนะลืม
ลืม
อ่า
อืมกูเห็นมึงนิ่งแล้วกูละอะไรลืม <laughs> ไอ้
<laughs>
รู้เลยมันถ้ามึงนิ่งเงี้ยเอาแหละ
ลืม
อ่ะนี่หนูไม่รังเกียจถ้าไม่โกรธฉันเหรอที่เคยพูดจาไม่ดีกับหนูอ่ะ
อ๋อเออใช่ใช่